โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิม ซึ่งวันนี้ผมมีโทรศัพท์มือถือ ROG Phone 5 ออกมาใหม่นะครับ ล่าสุดเลยคือ ROG Phone 5 นะครับ วันนี้ผมเลยอยากลองเอามาเล่น Free Fire ดู มาดูกันว่าโทรศัพท์มือถือ gaming เนี่ย ที่มีฟีเจอร์นะครับ Support Gamer ซึ่งจะเป็นฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ ที่เราไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริมเลย เราจะสามารถกดนะครับ แล้วก็ควบคุมเพิ่มเติมในเกมได้ เช่นผมอาจจะเอาไปควบคุมในการยิง หรือว่าขับรถช่วยนะครับ มันจะทำให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นกับเกม Free Fire กัน เดี๋ยวอย่างแรกเราจะเข้าไปในเกมก่อนนะครับ ตั้งค่าให้ดูว่าตั้งค่ายังไงนะสำหรับฟีเจอร์นี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในหน้าเกมแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะไปที่ตั้งค่าของเกมนะครับ แล้วก็ไปที่การควบคุมนะครับ ปรับแต่งปุ่ม ทีนี้เราจะกลับไปที่ Game Genie กดเข้าไปเลย เพื่อเรียก Game Genie ออกมา ในตัว Game Genie นะครับเขาจะ support หลาย ๆ อย่างสำหรับการเล่นเกมนะ ไม่ว่าจะเป็นการปิดการโทรเข้านะครับ ก็กดตรงนี้เลย ปิดการแจ้งเตือน หรือแม้แต่ปรับเฮิร์ตครับของหน้าจอและเฮิร์ตสูงสุดนะครับของ ROG Phone 5 นี้อยู่ที่ 144 เฮิร์ตเลยนะครับ หน้าจอนี่ลื่นไหลเลย แล้วก็บอกทั้งอุณหภูมินะครับ บอกทั้ง frame rate และมาถึงฟีเจอร์สำคัญที่เราจะมาใช้เล่นเกม Free Fire ในวันนี้นะครับ Air Trigger นี่ครับ Air Trigger จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ สังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะมีตัว L กับตัว R ตัว L ตัว R นะครับจะเป็นฝั่งขวานะครับกับฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับเวลาผมกด L กับ R ได้ทำงานนะครับ แล้วก็มีมุมขวาข้างบนครับเป็นแถบยาวแดง แถบยาวน้ำเงินครับของแต่ละฝั่งเลย เพื่อให้เรารับรู้ว่าเฮ้ยมันทำงานอยู่นะ เรากดอยู่นะ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตอนกดเนี่ยจะมีการสั่นนิดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าปุ่มกันเลย ผมจะเอา R เนี่ยเป็นปุ่มยิงแล้วกันนะครับ เอา L เป็นปุ่มเล็งนะครับ เวลาเรา scope นั่นเอง R คือขวานะครับ L คือซ้ายนะครับ แล้วถ้าหากว่าเราไม่อยากใช้นะครับ เราก็แค่ปิดอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากใช้นะครับ เราก็กด โอเค ตอนนี้ผมเปิดโหมดนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าเราจะสามารถใช้ปุ่มนี้ช่วยในการยิงได้มากน้อยแค่ไหน โอเค ตอนนี้ผมจะเพิ่มเสียงขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่าเสียงของ ROG Phone นี้เขาดีจริงๆนะครับ เพราะว่ามีลำโพงแบบแม่เหล็ก 7 ตัวต่อข้างเลยนะครับ จะทำให้เรารับเสียงแล้วก็ฟังเสียงได้อย่างสมจริงมากๆ เดี๋ยวซื้อเป็นปืน MP5 แล้วกันนะครับ แล้วก็ AW นี่ก็เสียงจากตัวมือถือนะครับ เสียงจะออกซ้ายขวาได้อย่างคมชัดมากๆครับ ผมจะลองใช้ฟีเจอร์นะครับ เป็น L กับ R นะ R เป็นการยิงนะครับเนี่ย ผมไม่ได้กดปุ่มยิงในจอเลยนะ กดค้างก็ยิงค้างครับเวลากดครั้งเดียวเราก็ยิงครั้งเดียวนะครับ อย่างนี้นะครับผมว่ามันช่วยได้เยอะมากๆนะครับต่อไปนะครับเราจะใช้เป็นตัว scope นะซึ่งเป็น snipe นะครับ AW เล็ง scope L ยิงปุ่ม R อะไรอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับซึ่งสะดวกมากๆครับฟีเจอร์นี้ Air Trigger นะครับเปรียบเทียบง่ายๆก็จะเหมือนกับ L2 R2 ประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองระยะไกลดูนะว่าจะช่วยได้เยอะแค่ไหน ให้เราเล็งง่ายขึ้นไหม ระยะนี้นะครับ ผมจะใช้เป็น AW เหมือนเดิมนี่ครับฟังเสียงชักปืนครับ โอ้โหโคตรคมชัดระยะไกลนะครับ L เล็ง R ยิง แบบนี้นะครับซึ่งก็จะทำให้เราสะดวกขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเล่นง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยดูจากการหันซ้ายหันขวานะครับนี่คือ144 เฮิร์ตซ์หันได้เร็วรวดเร็วมากๆนะครับ เล่นไปไม่มีกระตุกนะครับแบตอึดทนนานอีกด้วยเพราะว่าความจุแบตเขา 6,000 มิลลิแอมเลยนะครับและการชาร์จยังเป็นการชาร์จแบบ hyper charge ด้วยอะแดปเตอร์ 65 วัตต์นะครับซึ่งจะทั้งชาร์จไวและแบตอึดนั่นเองเดี๋ยวเรามาเช็คเสียงซ้ายขวากันสักหน่อยนะครับโดยที่ผมจะวางโทรศัพท์ไว้นะครับแล้วก็นำอีกตัวละครหนึ่งมายิงซ้ายยิงขวาให้ฟังกันนะครับว่าเสียงมันออกซ้ายออกขวาเราจะฟังได้ชัดแค่ไหนนะครับสำหรับศัตรูที่เดินมาฝั่งซ้ายฝั่งขวาตอนนี้เราจะเริ่มจากเสียงเดินก่อนนะครับ นี่คือฝั่งซ้ายของตัวละครนะครับที่ผมเดินมา ต่อไปเป็นฝั่งหลังครับ แล้วมาฝั่งขวาครับ เสียงชัดมากเสียงออกไปฝั่งขวาอย่างชัดเจนมากๆเมื่อกี้ครับ สมจริงมากๆนะครับ ฟังออกเลยว่าศัตรูอยู่ฝั่งไหนนะครับระบบลำโพงเรียกได้ว่าฟังได้อย่างชัดเจนครับสำหรับเกมที่ต้องฟังเสียงหรือว่าจับการเคลื่อนไหวของศัตรูถือว่าชัดเจนมากๆโอเคลำดับต่อไปนะครับผมจะนำฟีเจอร์ Air Trigger เนี่ย มาบังคับรถมอเตอร์ไซค์นะครับในเกมนี้ดูว่าเขาจะสามารถควบคุมได้ดีแค่ไหนนะครับโอเค เราต้องขึ้นรถก่อนนะครับจากนั้นเราปรับปุ่มนะครับ Air Trigger นะครับใหม่ เร่งเครื่อง แล้วเบรกนะครับ สองอย่างนี้นะครับทีนี้เราจะลองดูนะครับ L นะครับขับไปข้างหน้านะครับ R นะครับเบรกโอเค เฮ้ยได้อยู่นะ ตัว L คือขับไปข้างหน้านะครับเหยียบคันเร่งนั่นเอง บีบแตรหน่อย ขับรถก็ได้นะครับยิงก็ได้แล้วแต่เราจะปรับนะครับบางคนถนัดยิงอยู่แล้วแต่ไม่ถนัดขับรถ ก็นำมาปรับในการขับรถได้นะครับเดี๋ยวลองเบรกหน่อย เอาอยู่นะครับถือว่าใช้ได้เลยเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะนำ ROG Phone 5 เนี่ย ไปดวล 1-1 กับแบ็คซึ่งเราจะใช้มือถือในการดวล 1-1 กันทั้งฝ่ายแบ็คและผมนะครับแต่ผมจะใช้เป็น ROG Phone 5 นี้นะลองดูนะครับว่าเราจะสามารถยิงกันได้หรือเปล่าใครจะเป็นผู้ชนะไปนะครับวันนี้เราต้องดวลมือถือกันเว้ยเราจะไม่เล่นในคอมกันเว้ยใช้
จัดมา
ROG Phone 5 ดวลกันกับแบ็คนะครับบอกเลยว่าผมกับแบ็คเนี่ยใช้คอมกันมาตลอดซึ่งไม่รู้ว่าการ1-1ครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับชนะแบบไหนไม่รู้ด้วย โอ้โหเล่นยังไงเนาะ <laughs> ขอโทษ
<laughs>
<laughs> แม่ออมมือพี่หน่อยนะ
โอ้โหเล่นโทรศัพท์นี่ก็ออมสุดแล้วนะพี่
มึงอยู่ไหนวะ
อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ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 
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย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 เฮ้ยไม่ดีไม่ดีเอ้ยแบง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 อย่าทำร้ายพี่เลย
อ่า อ่าอ่าให้ปัญญาปัญญาปัญญากันนะปัญญาก่อนปัญญาก่อน
โอ้โกงไอ้เนี่ยโกงโคตรโกงเลย
<laughs>
ไปแล้ว
ไปไหนอะไปไหนอะพี่ชาย อุ้ยติด
เอ้ย ไอ้เหี้ย
<laughs> แม่งกูจะยิงโดน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บนะเจ็บนะ
มองไม่เห็นเว้ย
สแนปเหรอ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
<laughs> ไอ้สามอยู่นะ
นี่ นี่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 กูเก่งโหดแล้วกูเก่งโหดแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ย
แม่งพยายามยิงให้โดนแม่งไม่โดนสักทีปังปังปังไม่โดนเลยสักนัด
เดี๋ยวเรามาเช็คอุณหภูมิกันสักหน่อยนะครับว่าอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่39นะครับ39 40นะถือว่ามันก็ร้อนอยู่นะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ ROG Phone 5 นะครับเขามีระบบระบายความร้อนเกมคูล5นะครับที่จะช่วยระบายความร้อนให้กับเครื่องของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับและถ้าหากเราเล่นหนักๆจริงๆก็ยังมี AIROC Active นะครับที่มีพัดลมระบายความร้อนเป็นอุปกรณ์เสริมช่วยลดความร้อนของ CPU ได้ถึง 10 องศาเลยนะครับและมีมาให้ในเซ็ต ROG Phone 5 นี้เลยนะ โอเคมาดวลกันต่อดีกว่านะครับ โอ้ยท้าวงแล้วเหรอเอ้าอะไรแบบ
ผมฟังพี่จนเพลิน
<laughs> ไอ้เหี้ยเสียชีวิตไอ้สัส เพิ่งเข้าวงก่อนแล้ว
อ้าวก็ฟังอยู่เนาะว่าอ๋อเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นี่เองมาดูอีกทีอ้าวกูแตก
แอร์ทิกเกอร์ทำงาน
อ้าว
เฮ้ยวิ่ง
ฮ่า ฮ่า
วิ่งไม่ทันไอ้เหี้ย
ตึงตึงตึงโอ้พี่ชาย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออเออ
เฮ้ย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 
ตายวะก่อนนะแป๊บนึง
ผมจะกด L นะครับ L เพื่อเล็งนะ แล้วก็ R นะครับเพื่อยิงนะ เพื่อไม่มีไอ้วอลเขาว่ะวิ่งก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันดันมาแล้ว เฮ้ยดีดีดี ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้วกูระยะไกลเท่านั้นไม่รอดแน่ระยะไกลเนี่ย เสร็จมันแน่ออกเลยอ่ะเฮ้ยมันมาแล้ว
เอาอยู่ไหนวะ
นี่ไง นี่ไง
เปิดบ้างดีกว่า
ฮะ
LR งั้นเหรอ LR งั้นเหรอ
มีด้วยเหรอของมึงอ่ะ นี่เลยนี่
<laughs> แกว่าแกจะชนะฉันเหรอ
ฉันชนะแกอยู่แล้ว
<laughs> แกไม่มีทางที่ชนะฉันได้
ฉันจะชนะแกให้ดู
เข้าในคอมแป๊บ
แกอยู่ไหนเข้าในคอมไม่ได้ฉันไม่ไว้ใจแก
อยู่เฉย
แกวิ่งออกมา
โอ้แกทำอะไรอยู่ตรงนั้นเอ้ย
ไอ้หนูเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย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 
เอ้ย
แกจะดวลสไนกับฉันอย่างนั้นเลย
แกออกมาทุกอย่างก็จะจบ ออกมาส
แกไม่ออกไปไหนทั้งนั้นแหละ
ิ ถ้าแกไม่ออกมางั้นเราส่ง
เฮ้
น้อนไปแล้วกัน
ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าทำอย่างนี้กับฉันสิ แกทำอย่างนี้ได้ไง
เออ
แกเล่นระเบิดเหรอ
<laughs> เราก็ต้องมีเหลี่ยมกันบ้าง
เราดวลกันอย่างลูกผู้ชาย
ใช่เราต้องรู้ผู้ชาย
3-3นะครับตัดสิน
อืม อืม อืม
เรียบร้อยนะครับการดวลครั้งนี้นะครับเดี๋ยวขอเพิ่มเติมสักหน่อยสำหรับ ROG Phone นี้นะครับที่เห็นแรงๆแบบนี้นะครับเขาใช้หน่วยประมวลผล Qualcomm Snapdragon 888 นะครับซึ่งจะทำให้เครื่องเนี่ยแรงแน่นอนและสำหรับใครที่อยากจะซื้อ ROG Phone นะครับตอนนี้มีอยู่ 2 รุ่นที่จำหน่ายด้วยกันจะมีรุ่น RAM 16 นะครับ ROM 256 GB ในราคา 29,990 บาทนะครับและอีกรุ่นหนึ่งครับจะเป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 GB ในราคา 22,990 บาทนะครับ และพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่อง ROG Phone 5 พร้อมสมัครแพ็กเกจรายเดือนกับ AIS รับส่วนลดค่าเครื่องทันทีสูงสุด 7,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าย้ายค่ายติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ROG Phone นะครับวางจำหน่ายผ่านตัวแทนชั้นนำทั่วประเทศและช่องทางการซื้อออนไลน์นะครับ Shopee Lazada ASUS Official Store และนี่คือทั้งหมดของ ROG Phone 5 กับการเล่นเกม Free Fire ในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ